ตามหารถ 5 ประตูเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ วันนี้เรามีคันนี้เลยมาแนะนำกันเป็น Swift GL เครื่อง 1,200 cc เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถปี 2018 นะ ใหม่ทุกจุด นะคะ เป็นรถยังใหม่ฉ่ำทุกจุดนะคะ แต่ทุกอย่างเดิมๆจากศูนย์นั่นเองนะคะ คันนี้จะบอกว่านะคะ รายได้ 15,000 ก็เป็นเจ้าของคันนี้คนเดียวได้เลยนะคะ เอาไปขับสบายๆนะคะ พร้อมส่งต่อมากๆนะ เราดูแลให้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะ เปลี่ยนให้แล้วนะคะขับไปอีก 10,000 โลกลับมาหาเราได้ฟรีอีกหนึ่งครั้งนะคะ ไฟหน้าสวยๆนะคะ ล้อเดิมศูนย์ยางใหม่ค่ะ กระจกปรับพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะคะ กันสาดสวยๆแบบนี้นะคะ มือจับนะคะ เป็นมือจับ Swift ตรงรุ่นนะคะ มีรองแบบโครเมียมกันรอยด้วยนะคะ ประตูด้านหลังนะ ประตูด้านหลังจะแบบน่ารักเก๋ๆนะ จะเปิดแบบนี้ข้างๆนะคะ โอเค มาดูกันที่ด้านหลังกันต่อนะ ด้านหลังคันนี้นะคะ ก็แบบสวยเรียบเนียนนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆที่ชอบสีขาวก็ดีเลยนะ นี่ Suzuki Swift นะคะ Dual Jet นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในกันเลยดีกว่านะคะสำหรับช่องสัมภาระ นิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ น็อตยังไม่เคยหมุนกงหมุนเกลียวอะไรนะ รถคันนี้ไม่เคยไปตีลังกาที่ไหนมานะคะ ทุกอย่างเดิมจากศูนย์นะคะทุกคนนะคะ ด้านล่างนะตรงนี้นะคะ สามารถแบบถอดออกได้นะนี่ม่านบังตาถอดออกได้นะคะทำเป็นชั้นวางของด้านบนก็ได้ด้วยนะคะ เพียงแค่ใส่ตรงนี้นะคะ นี่พี่พลอยถอดให้ดูก่อนนะ ด้านล่างจะมีอุปกรณ์ SOS ยางอะไหล่พร้อมนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะมีผู้โดยสารด้านหลังคนเดียวสามารถพับเบาะเพิ่มพื้นที่เข้าไปได้เลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ มาดูกันที่ภายในเลยดีกว่านะ สำหรับภายในนะคะของคันนี้ก็จะตกแต่งแบบเรียบๆนะคะ เรียบๆแต่เป็นทรงสปอร์ตเอ๊ยยังไงนะคะ โทนดำๆเรียบๆแต่เบาะสวยมาก ดูเบาะสิคะ เบาะเก๋ๆอะนะคะ เป็นเบาะพรมนะคะ สลับลายผ้านี่ลายสวยมากเลยทุกคน เพิ่มความหรูสปอร์ตเข้าไปอีกนะคะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ปรับโหมดได้เลยนะคะที่คอนโซลตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น FM AM AUX ต่างๆนะคะ ช่องแอร์กลมๆกว้างมากเลยตรงกลางนะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับ Book Service นะคะ นี่นะคะ Book Service ที่เข้าศูนย์เช็คระยะกันมาตลอดนะ ภาษีพรบเราต่อให้ฟรีไม่ต้องห่วงนะคะ นี่ม่านบังแดดก็สามารถส่องกระจกได้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นจอนะคะ เป็นกระจกนะคะ มองหลังพร้อมจอให้นะคะ นี่เลยไฟหน้าเก๋งติดนะคะ พร้อมใช้งานมากๆ คันนี้เกียร์ออโต้ขับสบายทุกคนนะคะ นี่ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้แล้วนะจ๊ะ นี่เชื่อมต่อให้แล้วนะสำหรับกล้องนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มีช่องวางแก้วให้2ตำแหน่ง ตรงนี้อีก1ตำแหน่งนะจ๊ะ ด้านในเป็นทรงสปอร์ตที่เท่มากๆ นี่นะคะ เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากนำเสนอจริงๆนะคะ ถ้าใครนะคะอยากได้รถเล็กๆ 5 ประตูนะคะ ที่แบบราคาจับต้องได้ คันนี้พิเศษเพียง 399,000 บาทนะจ๊ะ ได้ Swift GL น่ารักน่ารักไปนะคะ กับเรานะ ออกรถนะคะวันนี้นะคะ0บาทจนถึงวันที่ 31 มกราคมนะคะ สามารถรับโปรขับฟรี 6 เดือนได้ หรือว่าจะเป็น 0% 6 เดือนได้ด้วยเหมือนกันนะคันนี้ก็ผ่อน 0% 6 เดือนอยู่ที่ 4,999 บาทสำหรับใครนะคะที่ไม่มีเครดิตนะคะ คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ 7,484 งวดเท่านั้นนะคะ 84 งวด 7 ปีเลยทุกคนนะคะ ใครที่ยังไม่มีเครดิตออกรถได้นะจ๊ะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีทั่วไทยนะคะ การจัดการโอนทุกอย่างฟรีหมดเลย จบทุกอย่างที่ 0 บาทนะคะ มาจบที่นี่ที่ PS กันนะคะ ไม่ต้องดาวน์นะคะ แล้วก็ทุกอย่างนะคะ จัดเต็มให้หมดนะ โปรเราก็จะมีโปรดีๆ มาให้นะคะ กับลูกค้าตลอดเลยนะคะ ใครนะคะที่เห็นโพสต์นี้นะ ก่อนวันที่ 31 มกราคมนะคะ สามารถออกรถ0บาทได้เลยนะคะ แคปโปรโมชั่นมานะคะ ติดต่อกับเราได้ที่ช่องทางไลน์นะคะ ช่องทางเพจต่างๆนะคะ หรือจะทิ้งคอมเมนต์และเบอร์โทรไว้ด้านล่างก็ได้ เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินมาคอยตอบนะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์20เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ แล้วก็สามารถ จองกันได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะพร้อมแล้วนะคะ ก็สามารถกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันได้นะคะ คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะ ถ้าอยากได้รถคันนี้แล้วนะจ๊ะ ฝากกันไว้อีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ